ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกวันนี้พามาทานร้านอาหาร สีมรกตข้าวหมูแดงหมูกรอบ ก็สั่งมาเป็นข้าวหมูกรอบกุนเชียงเพิ่มไข่สิบบาท ข้าวหมูกรอบกุนเชียงจากราคาสี่สิบห้าบาทนะครับ เพิ่มไข่สิบบาทเป็นห้าสิบห้าบาท ร้านนี้จะมีสองแบบคือค่าธรรมดาสี่สิบห้า พิเศษหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ถ้าเพิ่มไข่ก็อีกสิบบาทครับผม ครับผมก็หมูกรอบที่นี่ก็หั่นได้ชิ้นใหญ่ ไข่ต้มเป็นแบบยางมะตูม น้ำซอส หวาน เค็มมันกำลังดีนะครับ ครับพริกที่นี่ก็หั่นไว้ให้เป็นกระมังเลย กรอบ ทานตัดเลี่ยนได้ดีนะครับกับหมูแดง สั่งมาเป็นมะระตุ๋นซี่โครงหมูนะครับ ก็น้ำร้อนครับ มะระกับหมูนี่เปื่อยนุ่มสดโล่งคอ ผมเล่ามาถึงตรงนี้ครับก็ขอจบคลิปไปด้วยลอดช่องสิงคโปร์ เยาวราช ร้านนี้คือใช้มะพร้าว แท้ ข้นหวานมัน ก็แก้วละสามสิบบาทนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามช่องของผมจริงจังกับเรื่องแดก แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ